พบกันอีกครั้งนะที่ช่วงของ HE SAID นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ Lakewood Country Club นะครับ วันนี้ธีมก็คือเรื่องของ dynamic นะครับสำหรับกอล์ฟแล้ว ตั้งแต่ผมสอนมาผมบอกตรงนะผมคิดว่า dynamic สำคัญกว่า mechanic ในเรื่องของการพัฒนาวง หลายๆ ครั้งนะครับไม่ใช่หลาย ๆ ครั้งหรอกผมว่าโดย 95% ของ ผู้ศึกษาหรืออยากจะปรับเปลี่ยนวงสวิงเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเราจะไปติดอยู่ กับตัว static static คือนึกถึงภาพนิ่งนะครับ dynamic คือการเคลื่อนไหว static เนี่ยมันเป็นภาพนิ่ง สิ่งที่เขาสื่อคือว่าณตำแหน่งต่างๆนะครับร่างกายเราควรจะอยู่ในสภาพไหนเช่นไหล่ควรจะหมุนมาเท่านี้แล้วนะตอนที่แขนขนานพื้นนะครับไม้กอล์ฟทำมุมกับแขนอย่างไรเป็นฉากๆเป็นช่วงๆนะครับช่วง take away ช่วง half swing ช่วง full swing ก็คุยกันไปเป็นภาพนิ่งเป็น static แต่สวิงกอล์ฟนั้นสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายแล้วมันคือ dynamic มันมีการเคลื่อนไหว และมีการเปลี่ยน direction จากขึ้นเป็นลงเพราะฉะนั้นตัวที่สำคัญจริงๆแล้วที่จะทำให้วงสวิงเป็นสวิงได้จริงคือตัว dynamic นะครับ static เป็นเพียงภาพนิ่งที่เอาไว้เทียบเคียง นะครับกับสวิง ของเราเมื่ออยู่ในตำแหน่งต่างๆว่ามีความถูกต้องมีความเพี้ยน มีความข้อผิดพลาดใดๆที่ต้องปรับปรุงแก้ไขหรือไม่ อย่าเอา static เป็นตัวนำ กอล์ฟสวิงจะพัฒนาให้ดีแล้วนะครับผมอยากให้ dynamic เป็นตัวนำ นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง dynamic นะครับง่ายๆนะครับที่จะทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาวงสวิงของเราไปได้ดีขึ้นในอีกระดับหนึ่ง นะครับถ้าเรานึกภาพนะครับชิงช้า นะครับสวิงลูกตุ้ม นะครับสังเกตดีๆ นะครับ ความเร็วของหัวไม้จะไม่ได้เท่ากันตลอด นะครับความเร็วสูงสุดอยู่ตอนที่ไม้อยู่ในจุดต่ำสุดนะครับยิ่งขึ้นยิ่งช้าลงมาก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆจนมาเป็นเร็วที่สุดในจุดต่ำสุดอีกที่หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นคาถาในเรื่องของ dynamic นะครับก็คือ เร็วช้าช้าเร็วสังเกตนะครับเร็วช้าช้าเร็ว เร็วช้าช้าเร็ว นี่ถ้าจะแยกละเอียดกันนิดหนึ่งนะครับ ช่วงเร็วแรกคือช่วงที่เริ่มทำการ backswing นี้นะครับให้นึกภาพนะครับ มอเตอร์ นะครับที่มันเริ่มจังหวะสตาร์ท เหมือนกับเราเปิดแอร์จะได้ยินเสียงชุ่ง นะครับเป็นจังหวะสตาร์ทของมอเตอร์คือมอเตอร์นั้นมีการเหวี่ยงนะครับไม้ขึ้นไปด้านบน ในระหว่างการเหวี่ยงนั้นนะครับปุ๊บ ความเร็วจะลดลงเรื่อยๆนะครับจนไปถึงจุดสูงสุด ที่จะมีจุดหยุดนิ่งเพราะเป็นจุดที่เรากำลังจะเปลี่ยนทิศทางการสวิงคือจากสุด แล้วก็จากขึ้นแล้วก็มาเป็นลงนะครับเพราะฉะนั้น มันก็จะเป็นจังหวะของเร็วคือจังหวะที่มอเตอร์สตาร์ทนะครับ แล้วก็ไปช้าด้านบน นะครับเริ่มลงอย่างช้าๆแล้วก็มาเร็วด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับมันสวิงในภาพรวมก็คือเร็วช้าช้าเร็ว นะครับ คราวนี้ ไอ้คำว่าช้าเร็วเร็วช้าตรงนี้แหละครับเอามาใช้เป็นประโยชน์ต่อเนื่องอีก นะครับคราวนี้เราจะเอา static ที่คุยเมื่อกี้เอามาประยุกต์กันนิดหนึ่งว่า นะครับยกตัวอย่างเช่น เอาละเหวี่ยงขึ้น นะครับตอน top ในจังหวะที่ช้าตรงนี้แหละครับที่เราจะใช้ให้เป็นประโยชน์เช่นเฮ้ยพอขึ้นไปแล้วจังหวะที่อยู่ที่จุดสูงสุด ทุกอย่างอยู่ใน position ที่ดีหรือเปล่าหน้าไม้เราเปิดไหมหน้าไม้เราปิดไหมสิ่งเหล่านี้เราก็จะสามารถจะเช็คได้นะครับ และช้าที่2นี่แหละครับที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆเลยสำหรับนักกอล์ฟสมัครเล่นก็คือเร็วช้าแล้วช้าที่2นี่แหละครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่นักกอล์ฟสมัครเล่นถ้าสังเกตดีๆนะครับ ขึ้นสวิงช้าๆ speed เดียวกันเลย แล้วก็ลงอย่างเร็วๆนะครับอันนี้ไม่ใช่ dynamic ที่ดีแน่ ช้าที่2นี่แหละครับที่จะช่วยเราในการทำให้ร่างกายหรือยิ่งกล้ามเนื้อใหญ่เป็นตัวเริ่มการ downswing อย่าลืมนะครับถ้าเราเทียบความเร็วต้น กล้ามเนื้อเล็กเร็วกว่ากล้ามเนื้อใหญ่แน่ เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มลงด้วยกล้ามเนื้อเล็กคือเริ่มลงจากเร็วแล้วผมรับประกันได้ว่าเราจะเริ่มลงด้วยกล้ามเนื้อเล็กซึ่งก็คือแขนและมือ ซึ่งจะทำให้ timing ของเรานั้นผิด นะครับนั้นเมื่อเราเร็วช้าเช็คเรียบร้อยช้าที่2นี่แหละครับเราค่อยๆหมุนครับค่อยๆหมุนแล้วก็ปล่อยให้มันมาเร็วข้างล่างอีกทีหนึ่งนั้นจังหวะสวิงหรือ dynamic ที่ดีของสวิงแล้วก็คือเร็วช้าช้าเร็ว นะครับเป็นจังหวะแบบนี้ แล้ว เราค่อยเอา static มาเทียบเคียงอีกทีหนึ่งว่าตำแหน่งต่างๆในสวิงเมื่อกี้นี้นะครับมีอะไรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างไร หลังจากนั้น นั้นเมื่อเราได้ dynamic เราเข้าใจ dynamic ว่าเร็วช้าช้าเร็วแล้วเราเอาไปประยุกต์ใช้ได้หมดนะครับเพราะบางทีเราอาจจะเริ่มจากลูกชิปก็ได้นะครับ ลูกชิปเองก็เร็วช้าช้าเร็วนะครับเร็วช้าช้าเร็วเร็วช้าช้าเร็วนะครับลูก pitch ก็เหมือนกันนะครับเร็วช้าช้าเร็ว เร็วช้าช้าเร็ว ลูก full swing ก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราเริ่มจากลูกสั้นๆเสียก่อนนะครับแล้วค่อยๆต่อยอดไปชิปได้ dynamic ดีขึ้นไปลูก pitch pitch ได้ดี dynamic ใช้ได้ค่อยขึ้นไปที่ full swing นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสนามกอล์ฟเลควูดคันทรีคลับนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำในวันนี้และพบกันใหม่ในคราวหน้าครับ